สวัสดีครับ วัยรุ่นทุกคน วันนี้ Sun Judjud ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลา ห้า นาทีทอง ที่คุณจะได้เจาะลึกความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวละครสุดแกร่ง ที่ใครๆก็ต้องรู้จัก เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะเราจะมาเปิดโปง ห้า เรื่องลับ ที่น้อยคนนักจะรู้เกี่ยวกับอาคาเมะสวยประหารกัน ใช่ครับ อาคาเมะคนที่เราเห็นฟันฉับฉับไม่ยั้ง ผู้หญิงคนนี้นี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณอึ้งทึ่ง และสงสัยว่าจริง ๆ แล้วใครกันแน่ คือศัตรูที่แท้จริงของเธอ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันเลย เรื่องลับข้อที่หนึ่งจุดเริ่มต้นที่ถูกสร้าง หลายคนอาจจะคิดว่าอาคาเมะเป็นนักฆ่าโดยกำเนิด แต่เปล่าเลยครับ เธอและน้องสาวถูกขายให้กับจักรราชเพื่อเป็นนักฆ่าตั้งแต่เด็กๆ เหมือนโดนจับยัดใส่โรงเรียนนักฆ่า ตั้งแต่ยังเป็นทารกอะครับ คิดดูสิว่าสภาพจิตใจจะเป็นยังไง เธอถูกฝึกอย่างโหดเหี้ยม ไร้ความประนี ทุกๆวันคือการเอาชีวิตรอดจากการฝึกที่พร้อมจะพรากชีวิตเธอไปได้ทุกเมื่อ นี่ไม่ใช่ทางเลือกของเธอ แต่เป็นทางที่ถูกบังคับให้เดิน แล้วใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจที่โหดร้ายนี้กันแน่ เรื่องลับข้อที่สองรอยแผลเป็นที่มองไม่เห็น แม้ภายนอกอาคาเมะจะดูเย็นชา ไร้อารมณ์ แต่ลึกๆแล้วเธอมีความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนร่วมทีมและคนที่เธอรักมากมายครับ ทุกการต่อสู้ ทุกการสูญเสีย มันทิ้งรอยแผลไว้ในใจเธอเสมอ ลองนึกภาพว่าคุณต้องเห็นคนที่คุณรักตายไปต่อหน้าต่อตาครั้งแล้วครั้งเล่า มันจะเจ็บปวดแค่ไหน เธอต้องแบกรับความรู้สึกผิดและความเศร้า ไว้คนเดียวเงียบๆ ไม่แสดงออกให้ใครเห็นเลย นี่ไม่ใช่แค่นักฆ่า แต่คือคนที่มีหัวใจที่บอบช้ำ เรื่องลับข้อที่ สาม คำสาปและพลังที่ซ่อนเร้น ดาบมูราสเมะของอาคาเมะไม่ได้แค่คมกริบนะครับ แต่มันมีคำสาป ใครที่โดนดาบนี้บาด แม้แค่รอยขีดข่วนเล็กๆ ก็จะตายในไม่กี่วินาที แต่เดี๋ยวก่อน อาคาเมะเองก็ต้องแบกรับผลข้างเคียงของพลังนี้ด้วย เธอต้องต่อสู้กับคำสาปของดาบที่พยายามจะกลืนกินวิญญาณเธออยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่แค่การใช้ดาบ แต่เป็นการต่อสู้กับตัวเองในทุกๆลมหายใจ พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความอันตรายที่ใหญ่กว่า เรื่องลับข้อที่ สี่ ภาระที่แบกรับ อาคาเมะไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่เธอต่อสู้เพื่ออนาคตของประเทศชาติ และเพื่อคนที่ถูกกดขี่ เธอต้องแบกรับความหวังของเพื่อนๆ และความฝันที่จะเห็นโลกที่ดีขึ้นไว้บนบ่า ลองคิดดูว่ามันหนักแค่ไหน การที่คุณต้องเป็นความหวังสุดท้ายของใครหลาย ๆ คน มันต้องแบกรับความกดดันมหาศาล เธอไม่ใช่แค่เครื่องจักรสังหาร แต่เธอคือผู้ที่กำลังพยายามเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้น เรื่องลับข้อที่ ห้า ศัตรูที่ซ่อนเร้นที่สุด สุดท้ายแล้วศัตรูที่แท้จริงของอาคาเมะอาจไม่ใช่แค่จักรวรรดิหรือพวกศัตรูที่เธอต้องเผชิญหน้าเท่านั้นครับ แต่คืออดีตและความรู้สึกผิดของเธอเอง เธอต้องต่อสู้กับภาพหลอนของคนที่เธอต้องฆ่า เพื่อความอยู่รอด กับความทรงจำอันเลวร้ายในวัยเด็ก และกับความกลัวที่จะสูญเสียอีกครั้ง ศัตรูที่อยู่ข้างในนี่แหละครับ ที่มันกัดกินใจเธอมากกว่าดาบคมๆเล่มไหนๆ แล้วใครล่ะครับ ที่ทำให้เธอต้องแบกรับภาระเหล่านี้ ใครกันแน่คือผู้บงการที่ทำให้ชีวิตของอาคาเมะต้องตกอยู่ในวังวนของการต่อสู้ไม่รู้จบ คำตอบมันซ่อนอยู่ในทุกๆการกระทำของเธอครับ มันคือระบบที่เน่าเฟะ มันคือผู้ที่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ มันคือความอยุติธรรมที่ฝังรากลึก เธอไม่ได้สู้กับคน แต่สู้กับความแต่ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อาคาเมะก็ไม่เคยยอมแพ้ครับ เธอเลือกที่จะต่อสู้เพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า เพื่อให้ไม่มีใครต้องทนทุกข์เหมือนเธออีกต่อไป เธอคือสัญลักษณ์ของความหวังและพลังในการเปลี่ยนแปลง เธอไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยถอดใจ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรก็ตาม นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้อาคาเมะสวยประหาร เป็นมากกว่าแค่นักฆ่า เห็นไหมครับว่าเบื้องหลังความเย็นชาของอาคาเมะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสนใจซ่อนอยู่มากมาย เธอไม่ใช่แค่นักฆ่าที่แข็งแกร่ง แต่เธอคือคนที่ต้องผ่านพ้นความเจ็บปวดมานับไม่ถ้วน เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า เธอคือผู้ที่ต้องต่อสู้กับปีศาจทั้งภายนอกและภายใน และสุดท้าย เธอคือความหวังที่แท้จริงในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมิด นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเรา Sun Judjud อยากจะบอกทุกคน และนี่ก็คือ ห้า เรื่องลับของอาคาเมะสวยประหาร ที่ Sun Judjud เอามาฝากทุกคนในวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งสาระ ความรู้และความบันเทิงนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง Sun Judjud ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเด็ดๆ ก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เป็นวันที่จัดเต็มครับวัยรุ่น